นิ่มๆอย่างเงี้ยหนูชอบ
เหมียวก็ชอบ
มื้อค่ำเราวันนี้มีไข่เจียว
แล้วอย่าลืมน้ำพริกนะ
ปลาต้ม
เรื่องของคนต่างถิ่นไปเที่ยวป่าด้วยกัน
พริก ไอ้ผักต้ม
วันนั้นก็มีคนเชียงใหม่คนหนึ่ง
ปลาทอด แล้วก็พริก
โคราชคนหนึ่ง
น้ำพริกจากวัด
กรุงเทพคนหนึ่ง เพื่อนปักกยออีกคนหนึ่ง
นครสวรรค์
และยังมีคนเยอรมันแหมโตย
แล้วก็เกี๊ยวต้ม ซื้อมาจากตลาดข้าง
ก็เลยมีเพลงมันๆอย่างนี้แหละครับ แปลกันเอาเองนะ
หอมฉุน ข้าวห่อโค
ยกย้ายยก ยกย้ายยกเข้า forest ไปกับฝูง black dog เข้า forest ไปกับฝูง black dog animals ปากันแตกตื่น animals ปากันแตกตื่นนกปิตะลิว bird บินสู่ sky กระจอก bird บินสู่ sky เหล่า butterfly ดอมดม
อ้าวนี่ถ่ายวิดีโออยู่
flower
ออกไหม เฮ้ยหนาว <laughs>
วันนั้นพวกเขาได้หมูหางกุดตัวหนึ่ง
ไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวก็ถามว่าบ้าอะไรกันวะ
แล้วก็เหล้าข้าวโพดคนละไห
<laughs> บ้าปากหัวหมอ
พี่ชายโคราชชอบใจต่อให้อีกท่อนหนึ่ง
ควันออกปาก นมสดตราหมี
ยกย้ายยก
เดี๋ยวเอามั่ง
เอ้ายกย้ายยกอังขนางมาห้องเพลงสากล I don't like to sleep alone แก้มโอโต never dance again I don't need no diamond rings ตีลิลิงตีลิลิงติงติง พอได้ที่แล้วต่างคนต่างก็ลุกขึ้นมารำกัน แขนก็ไปปอแขนอันว่าขาก็ไปปอขารำไปรำมา ขาไปติดแขน แขนก็ไปปอแขน อันว่าขาก็ไปปอขา รำไปรำมา ก็จบแล้วเนาะ
น้อยอยู่นั้นก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้